สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยกันนะครับทุกคน อร่อยมากเลยครับ
ยายน็อตยายน็อตเหรอ อ่านยายน็อตยายน็อต
อันนี้กินเส้นมาม่านะครับทุกคนอร่อยมากเลยนะครับ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยครับ
ครูติ๋วกลับแล้วครับ FC ครับครูติ๋วกลับแล้วครับ
อร่อยมากเลยครับ นี่ครับ
เป็นสังคังเกาะไข่ชิดผักแพะ
สดน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวดูนะครับ อร่อยครับ
เฮ้ย ก็แหละ
นี่ทุกคนนะครับนี่เส้นนะนี่ นะครับทุกคน เป็นมาม่านะทุกคนนะ
หนูนามาค่ะหนูนามารับเป็ดนะ FC หนูนามารับเป็ดนะคะ มารับเป็ดย่าง
สดน้ำครับร้อนๆครับ
สายชนบอกกินไม่แบ่งติดคอ
อร่อยมากเลยครับ นี่ คือหัวใจเป็ดครับทุกคนเดี๋ยวไปจะกัดให้ดูนะครับ หัวคือแข็งเหรอวะ
ใจแข็งไง
กัดบกเขา พี่ อะไรเนี่ย
ใจแข็ง
โอ้ กัดไม่เข้าเหรอเนี่ย
ใจแข็ง
ล้อเล่นครับ
มันกวนอะไรมากกว่านี้
ทุกคน
นะมาดูอะไรนี่นะ นะดูอะไรนี่ ดูอะไรนี่อีอ้วนรีวิวกินเตี๋ยว อีอ้วน
อร่อยมากเลยครับ
มีเส้นหมี่เหลือง
มี
ชอบเส้นหมี่เหลือง
อันนี้เส้นมาม่าครับ
มาม่าอย่ามีมาม่านะ
นี่นะครับผม
เชิญค่ะ
อันนี้กินกับ อันนี้คะน้านะครับแล้วก็เส้นนะทุกคนพร้อมกันนะครับทุกคน
ทำเสียง ทำเสียงลีลา
แล้วก็ซดน้ำนะครับ
ไอ้อ้วนเตี้ยสั้นกินไม่แบ่งติดคอ FC บอก
ลีลา
ต่อไปนี่จะเอาจริงแล้วนะครับ
อ่ะเอาเมื่อกี้ยังไม่จริงบ่
เบียร์เอ้ยนาดูในกล้องพี่นัทดิ
ฮะ เมื่อกี้ยังไม่จริงโอ้โหเอาเข้าไป
บอกเบียร์รีวิวได้กันแดดมากเลย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ครับทุกคน
มันกระแดะมากเลย
นี่ครับ นี่เส้นนะครับ
ทำให้ FC อยากกินด้วยไปเลยนะเนี่ย
อายอย
หน้านี้เนี่ยจะเต็มจอแล้วนะเบียร์
<laughs> อุ๊ย
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
รู้แล้ว
ว่า
เมียอยู่ทำไมไม่กิน
ทำไม
พอเมียกลับนี่ เก็บกดเมื่อเช้ากินข้าวน้อยซะเต็มชามเลย
อันนี้ห่อเดียว กินได้เลยกับเดี๋ยวจะเข้าห้องเลยพี่จะไม่ออกเลยนะ
เมีย
อ๋อ คือกินเพื่อที่จะไปนั่งทำงาน
ใช่
ตัดต่อตัดต่อ บอบ่เชื่อดอกเดี๋ยวมันก็ออกมา ปวดเยี่ยวก็อยู่ในนั้นเลยนะมันออกมานะ
ใช่
น้องมันโถมันน้องมันโถอยู่บ้านค่ะ น้องมันโถอยู่บ้าน
มันโถเฝ้ากระไดตอน
นี่คนคือเนื้อเป็ดนะฮะอย่าบอกเลยว่านุ่มมากทุกคน แล้วก็หอมมาก นี่ครับ กัดบุก
อ้ายอะไรคะ
ไม่ยังกัดบ่เข้า
กัดไม่เข้าไหม
แลดสูตรก็อีนางเบียร์เนี่ยแหละ FC บอก
อ๋อ
พี่สายเชิญบอก
อ่า
พอครูติ๋วกลับบ้านล่าเริงผิดปกติ เมียอยู่ เมียไม่กินข้าว เดี๋ยวดูครูติ๋วดูคลิปนี้แล้วกัน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอานี้ใส่ในบ่วงนะฮะ
เอาในบ่วง
บวงคืออย่างบอกด้วย แปลด้วย
ช้อน
เออ
แล้วก็จะเอาน้ำใส่นิดหน่อยนะทุกคน
อืม
แล้วก็จะเอาใส่ในปากเลยนะครับ
อืม
เป็นไง
อร่อย
ค่อยว่าค่อยจะไม่กินแล้วค่อยต้องกิน
อันนี้คือเลือดเป็ด
หิวอ่ะ เห็นเขากินแล้วหิวอีกอ่ะ คิดดูเมื่อกี้น้องกินไปแล้วนะ
เห็นมันกินแล้ว
อันนี้คือเลือดเป็ดทุกคน
แล้วชอบกินเส้นหมี่เหลืองมาก
อย่าบอกเลยว่าหวานมากทุกคน
เลือดเป็ดรู้ไหมตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
บอเลือดเป็ดสาวบริสุทธิ์
อื
มันถึง
มันมีด้วยเหรอ
ฮะ
มันมีด้วยเหรอ
ใช่ มันมีเลือดเป็ดสาวบริสุทธิ์ มันถึงหวาน
เออ
รู้จักไหม
อื้อหือ
ปอเทืองเข้าส่วนไหนไปขาย น่าจะเป็นช่วงรำช่วงต้นมันหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว FC บอกตอนครูติ๋วอยู่ทำเป็นแอปอะไรนะ แอปเป็นแอปแมนพอครูติ๋วไปหอแต๋วแตกพี่
นะ
เอาหมี่เหลือง
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่นิสาก่อน
เอาน้ำน้อย
24 25ห้ามตดนะไอเบียร์
อ๋อโอเค
ๆอ๋อหนูก็เริ่มหิวแล้วเนี่ย
โอเคครับ
โอเคไหมพี่นิสาขอเออ
ครับโอเคครับได้ครับ
ได้ครับแหลกจริง
กลัวแม่ทิ้ง กลัวแม่ขังอีก
แม่ สวัสดีครับ
อ้าวแม่
อ้าวยายลองมาๆยายลองมา
ค่ะ แม่มากินเตี๋ยว
ครับแม่เอา
ฮะ
ไปรับหลาน
ไปรับหลานที่ไหน
เอาแม่มา
เตางอยบอก
รับตอนงอยป่ะแม่ โอเค โอเค
ไปด้วยไปด้วย
แล้วตอนนี้เริ่มป่ะอ๋อ โอเค โอเคไปมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาแม่มารับก่อนก็ได้ไป
น้องไม่กินแล้ว
อันนี้
รีวิวจนคนรอบข้างตะบะแตกกินไปก่อนกินไปก่อน
โบแม่ไปเลยแม่ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวให้มันกินเตี๋ยวก่อนแป๊บ
แล้ว
แม่กินข้าวหรือยัง
มากินเตี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ
อันนี้นะฮะเรา
ไม่
จะเก็บไว้กินต่อนะครับ
เดี๋ยว
ทุกคนเดี๋ยวพาแม่ไปธุระก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้แม่ไปธุระก่อน
ไปเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมากินต่อ
บุญรอดนะ ไปรับไอ้บุญรอดที่โรงพยาบาล
ไม่แล้วไปอีกคนเป็นคนเดียวยายไม่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลมีคนอยู่นะ
ก็เขาจะออกจากโรงพยาบาลนะเขาไม่นอน